วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยนายอนุชานาคาศัย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และคณะ ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าโครงการเขื่อนทดน้ำผาจุก และการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ พร้อมรับฟังปัญหาและมอบนโยบาย แนวทางการแก้ไขปัญหาของประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีนายสุริยพลนุชอนงค์ รองอธิบดีฝ่ายก่อสร้าง รักษาราชการแทนอธิบดีกรมชลประทาน บรรยายภาพรวมการบริหารจัดการน้ำ สถานการณ์น้ำในจังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมคณะผู้บริหารกรมชลประทาน และหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับ ณ โครงการเขื่อนทดน้ำผาจุก ตำบลผาจุก อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ และเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และคณะลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้า โครงการสำคัญของจังหวัดอุตรดิตถ์ ในพื้นที่อำเภอบ้านโคก อำเภอฟากท่า อำเภอน้ำปาด และอำเภอท่าปลา โดยมีนายอภิชาติชุมนุมณี ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ บรรยายความก้าวหน้าโครงการอ่างเก็บน้ำน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ และแผนการดำเนินงานปัญหาและอุปสรรค พร้อมด้วยนายยุทธนามหานุกูล ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สาม นายพฤกษ์เลืองไวยทยะ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุตรดิตถ์ เจ้าหน้าที่กรมชลประทาน และหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับ ณ ที่ว่าการอำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี นายสมศักดิ์เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรี และคณะ ลงพื้นที่บริเวณสะพานพระร่วง ตำบลธานี อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย รับฟังสภาพปัญหาอุทกภัยที่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่จังหวัดสุโขทัย ในการนี้นายธนันท์สุทธิพิสาร ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สี่ ผู้แทนกรมชลประทาน นายไพฑูรย์กุลไทย ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่สี่ สำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ ผู้อำนวยการโครงการ และเจ้าหน้าที่ในสังกัดกรมชลประทาน ให้การต้อนรับและให้ข้อมูลการบริหารจัดการน้ำ และการพัฒนาโครงการป้องกันและบรรเทาภัย อันเกิดจากน้ำ ในพื้นที่ลุ่มน้ำยม ลุ่มน้ำปิง และลุ่มน้ำน่าน โดยจังหวัดสุโขทัยได้เสนอโครงการเพื่อขอรับการพิจารณาดำเนินการ รวม ห้า โครงการ เป็นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำและการแก้ไขปัญหาอุทกภัย จำนวน สาม โครงการ ประกอบด้วย โครงการปรับปรุงคลองชักน้ำแม่น้ำยมฝั่งขวา จังหวัดสุโขทัย โครงการแก้มลิงทุ่งหนองคล้อ จังหวัดสุโขทัย โครงการปรับปรุงการบริหารจัดการน้ำแม่น้ำยม ในเขตพื้นที่จังหวัดสุโขทัย โครงการปรับปรุงคลองชักน้ำแม่น้ำยมฝั่งขวา จังหวัดสุโขทัย เป็นโครงการในความรับผิดชอบของสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ สี่ จะช่วยเพิ่มศักยภาพการระบายน้ำของแม่น้ำยมผ่านเขตจังหวัดสุโขทัย เพื่อจะช่วยบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ สามสิบ หมู่บ้าน สิบสอง ตำบล สาม อำเภอ คืออำเภอสวรรคโลก อำเภอศรีสำโรง และอำเภอเมืองสุโขทัย สามารถป้องกันน้ำท่วมได้กว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ไร่ ด้วยการควบคุมปริมาณน้ำที่ไหลผ่านพื้นที่เศรษฐกิจสุโขทัย ให้อยู่ในเขตรับน้ำได้ และยังเป็นแหล่งกักเก็บน้ำในคลอง ช่วงปลายฤดูน้ำหลาก เพื่ออุปโภคบริโภค และการเกษตรของประชาชน วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นายพงศักดิ์เลียววงวาน ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ สิบ พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมให้การต้อนรับบรรยายสรุปข้อมูล เกี่ยวกับโครงการก่อสร้างคลองระบายน้ำหลากบางบานบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา คณะผู้สังเกตการณ์ตามข้อตกลงคุณธรรม พร้อมทั้งลงพื้นที่ภาคสนาม ณ โครงการคลองระบายน้ำหลากบางบานบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายวีรพงษ์ ปทุมโทน ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ สิบสอง พร้อมด้วยนายธวัชชัย ตันทิพิสิทธิ์ หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม และนายสุวชาติ ทินพัฒน์ หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่หนึ่ง เข้าพบผู้นำท้องถิ่นในเขตเทศบาลตำบลศาลากลาง องค์การบริหารส่วนตำบลบางใหญ่ และองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี เพื่อหารือและแก้ไขปัญหาผู้รุกล้ำ โดยมีการสร้างเวทีแลกเปลี่ยนของชุมชน และสำรวจพื้นที่ เพื่อนำไปสู่การขับเคลื่อนแผนการ โครงการปรับปรุงระบบชลประทานเจ้าพระยาฝั่งตะวันตก และเตรียมความพร้อมสำหรับการเข้าดำเนินการก่อสร้างตามแผนที่วางไว้ต่อไป